โอ้ดีมากๆเลย
มากินตามน้องบุ๋มบิ๋มนะคะ
ลุ้นหน่อยว่าขายไหม
<laughs>
โอ้ยดีมากเลยบุมบิม
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ขอบคุณ
ถึงทะเลแล้ว
โอ้ แต่
ดีมากเลยคนน้อยสบาย มาค่ะ
มากมาก
<laughs>
กระดีกระดากระริมน้ำ
กับข้าวมาแล้วก้ามปูใบ แล้วก็หมึกทอดกระเทียม เดี๋ยวรออีก2อย่าง ย้อนแสงก็จะมืดๆหน่อย มืดตื้อๆโอ้ยภูทำอะไรอ่ะภูทำอะไรอ่ะ
นี่ระวัง ระวังติดคอนะ
มาหมึกจะติดคอตาย
โอ้ร้อน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยเอาใหม่ดิ
อร่อย คัท action อร่อยไหม
อร่อย
โมเมนกิมชี่อ่ะ
เอ้ยจะมีจังไม่ออกมา
แกงคั่วใบชะพูเนื้อปู เนื้อปูไอเนี้ยหวานอ่ะอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บก็ออกเปรี้ยวนำลูกบอกว่าหมึกทอดกระเทียมอร่อยมาก โอ๊ยทำไมมันไม่ชัดเลย <laughs> งับ
อร่อย
มันย้อนแสงอะมันมืดไปหมดเลยอะ คือ
สั่งอะไรกันอีกบ้าง
ดูนี่ กล้ามเนื้อกล้ามปูอะมันใหญ่มากเลยนะ ดูช้อนเห็นปะ โอ้ยกล้องไม่ชัดเลยอันเบลเลอร์เลยอะ
ไม่ต้อง react มากกว่านี้
เอาอะไรกลับบ้านไหม
ไม่ต้องแบบหูหวานมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ
<laughs> กินแล้ว ถ่ายไม่ทัน ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมกรอบมากกินได้ทั้งตัวเลย
ไม่
ขออภัยในความมืดตื้อของวิดีโอ แต่เสียงรึบ
ทำ ASMR เถอะ
อร่อยอ่ะ หอยแครงลวกอย่างสุดท้าย แต่เดี๋ยวคิดว่าจะสั่งกลับบ้านไปกินมื้อเย็นอีกรอบนึง อร่อยมาก ราคาดีด้วย คือให้ดูว่ามันอร่อยมากขนาดไหนแบบขอดอะขอดจนน้ำแห้งอะ นี่ก็คือกระทงกระเทียมไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย เกลี้ยง อร่อยจริงๆ สั่งกลับบ้านอีก3อย่าง โอ้ยเกลียดกล้อง มืด มองไม่เห็น
ทำไมต้องหันมาถ่ายหนูตอนกำลังแทะปูด้วย
<laughs>
เหลืออย่างเดียว น้ำแข็ง
ไม่เห็นอะไรเลย มืดตื้อๆอร่อยมากจริงๆ ร้านชื่ออะไรนะ
ริม
ริมทะเลขอ
ทะเล
ริมทะเลอะไรอะ
ไฮเวย์
บางตะบูน นั่นแหละ
ไฮเวย์สุด
ดีมาก อากาศก็โอเค ตอนนี้ไม่ร้อนแล้ว เมื่อกี้นั่งข้างนอกไอแดดร้อนก็เลยย้าย
ๆตอนแรกนะขับรถเข้ามานะโอ้เห็นร้านใหญ่ร้านโตแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แวะร้านนี้วะแต่พอมาเจอร้านนี้แล้วนะเออดีแล้วที่ไม่ได้แวะ
<laughs> มองไม่เห็นหน้าคนพูดเลย เราปิดบังตัวตนที่แท้จริง ในการรีวิว ดูราคา ดีงาม ตึ้ง รวมซื้อกลับบ้านแล้วด้วยนะเนี่ย ถ่ายตัวเองก็ได้
เธอจะนอน
กินเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้ว กินตาม บูมบิมทุกเมนูเลย แกงปูใบชะพู ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ใบชะคราม <laughs> ไม่ใช่ใบชะพู รสชาติมัน อร่อยนะ ไม่เผ็ด แต่ว่า เราว่ามันติดหวานนิดนึง แล้วก็ หมึกกระเทียมก็แอบติดหวานนิดนึงเหมือนกัน แต่ก็อร่อย ก็กินจน เกลี้ยงเลย ปูก้ามปูใบก็เนื้อปูหวานดี แล้วก็อะไรอีก ปลาทอดก็กรอบ กรุบ คนอื่นว่าไงฮะ
อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมาใหม่ ขอบคุณน้องบุ้มบิม แนะนำร้านอร่อยอร่อย บ๊ายบาย